ปรุงอาหารให้ถูกปากด้วยรสชาติที่ถูกใจ แม้จะเป็นมือใหม่ก็ทำได้ดั่งใจคุณ สวัสดีค่ะ พบกับกะทิณัฐธิดาสหกิจรุ่งเรืองในเร็วๆนี้ที่ไทย พี บี เอส การปรุงอาหารถึงแม้มีวัตถุดิบเพียงหนึ่งชนิด ก็สามารถสร้างสรรค์เมนูอาหารได้หลากหลาย ด้วยการปรุงแต่งรสชาติที่แตกต่างกัน ก็จะได้เมนูใหม่ๆที่น่ารับประทานค่ะ และนี่คือที่มาของรายการสาธิตวิธีการปรุงอาหารที่สร้างสรรค์ได้ทั้งความรู้แล้วก็อิ่มท้องไปพร้อมๆกัน ในรายการ Foodwork Foodwork รายการทำอาหารในรูปแบบ Fusion Fashion Food ที่จะเชิญคุณผู้ชมนะคะมาปรุงอาหารแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของโภชนาการ สนุกกับการทดลองคิดค้นสูตรอาหารเมนูใหม่ๆ ดำเนินรายการโดยคุณบุ๊กบุญสมิทธิ์ผู้กนสุด ซึ่งในวันอาทิตย์ที่ สิบ นี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมออกไปหาไอเดียการปรุงอาหารกันที่จังหวัดอ่างทอง พร้อมกับแขกรับเชิญมากด้วยความสามารถ คุณเดียวธีรเดชงามเหลือผู้ประกาศข่าวไทยPBS ค่ะ
Foodwork วันนี้นะครับผมและคุณเดียวธีรเดชผู้ประกาศข่าวจาก ThaiPbs จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้วิธีการทำข้าวเกรียบว่าวนะครับสูตรโบราณกว่าร้อยปีของดีที่กำลังจะสูญหายไป และจะไปดูอีกหนึ่งสุดยอดวัตถุดิบที่โด่งดังไปไกลถึงต่างแดนนั่นก็คือนกกระทานั่นเองครับ
นอกจากคุณผู้ชมจะสนุกกับการปรุงเมนูอาหารแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังได้ความรู้ใหม่ๆ เกี่ยวกับเมนูอาหารโบราณ เช่นข้าวเกรียบว่าว และมาเรียนรู้เรื่องของกรรมวิธีการทำข้าวเกรียบว่าวสูตรโบราณ หลังจากนั้นไปต่อกันที่ฟาร์มนกกระทาบ้านป่างิ้ว และพบกับวัตถุดิบหลัก คือนกกระทาเพื่อนำมาปรุงอาหารกับเมนู นกกระทากรอบผัดกระเพรา เรียกว่าสดจากฟาร์ม ส่งต่อความอร่อยสู่คุณผู้ชมค่ะ
ก็จะมีพริกกระเทียมตำมาเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็คือนกกระทาที่เราเห็นทั้งตัวแบบนี้เลยนะครับ
อะไรต่อฮะ
เอาไปสับโดยที่สับทั้งกระดูกเลยใช่ไหมฮะ
สับทั้งกระดูกครับ
แล้วก็เอาไปทอดกรอบในน้ำมันได้แบบนี้
ใช่ฮะใช่ครับ
ปรุงรสได้เลยนะครับ ก็จะมีน้ำตาลครับผม อันนี้ต่อด้วยน้ำมันหอยครับซีอิ๊วขาวครับผม ที่แปลกคือปกติผัดกะเพรามันไม่มีใบมะกรูด แต่ว่าที่นี่มีนะเป็นเคล็ดลับใช่ไหม
ครับ
ติดตามชมการเดินทางท่องเที่ยว พร้อมการปรุงเมนูอาหารจากวัตถุดิบท้องถิ่นที่ทำจากนกกระทาได้ในรายการ Foodwork ในวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาที ทางไทยพีบีเอส ทีวี ที่คุณวางใจ อาหารอร่อยด้วยรสชาติ ความสะอาดต้องถูกหลักอนามัย วัตถุดิบหยิบมาจากท้องถิ่นไทย ปรุงด้วยใจอันวิจิตรและงดงาม สวัสดีค่ะ